สวัสดีครับวันนี้รายการใครใครก็เข้าครัวกลับมาพบกันใหม่อีกแล้ววันนี้ใหม่มีเมนูเป็นขนมไทยโบราณนะครับชนิดหนึ่งซึ่งมีชื่อเรียกว่าขนมโพรงแสมครับสำหรับขนมโพรงแสมนี่นะครับจะเป็นขนมที่ใช้ในพิธีแต่งงานโบราณเดี๋ยวเราไปพบกับอัตราส่วนผสมและก็วิธีการทำขนมโพรงแสมกันเลยครับสำหรับส่วนผสมของขนมโพรงแสมนะครับก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนด้วยกันก็จะมีส่วนของตัวเนื้อแป้งกับส่วนผสมของน้ำตาลที่โรยนะครับซึ่งด้านบนเนี่ยเนื้อแป้งเราจะไล่ไปนะครับว่าจะเป็น แป้ง ข้าวเจ้าที่เรามาร่อนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีแป้งข้าวเหนียวร่อนเรียบร้อยด้วยกัน มีไม้ลวกนะครับหรือว่าไม้ไผ่ขนาด กลางๆเล็กๆหน่อยนะครับเราหาซื้อได้ประมาณร้านที่ขายพวกอุปกรณ์ทำสวนนะครับพอซื้อเสร็จเนี่ยเราก็มาทำความสะอาดแล้วก็ตัดเป็นท่อนให้มีลักษณะยาวประมาณสัก6นิ้วได้นะครับ เสร็จน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนี่นะครับเราจะเห็นเป็น2ส่วนด้วยกันก็จะเป็นส่วนผสมของที่เป็นในเนื้อแป้งแล้วก็ตัวน้ำตาลที่โรยน้ำก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะแบ่งนวดกับแป้งแล้วก็แบ่งสำหรับทำตัวน้ำตาลที่โรยขนมของขนมโพรงแสม มีกะทินะครับกะทิสด มีเกลือป่น แล้วก็ไข่แดงตัวไข่แดงเนี่ยเราจะไว้สำหรับเวลาทาตัวแป้งเมื่อเวลาเรามาพันรอบไม้ก่อนที่จะทอดกับน้ำมันปาล์มนะครับสำหรับอัตราส่วนผสมนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ครับ ขั้นตอนแรกนะครับของการทำขนมโพรงแสมคือว่าเราต้องผสมตัวเนื้อแป้งก่อนนั่นคือให้เตรียมอ่างผสมนะครับแล้วก็ใส่ตัว แป้งข้าวเหนียวที่เรา ร่อนแล้วลงไปนะครับตามด้วยแป้งข้าวเจ้า พยายามเอาของแห้งกับของแห้งผสมก่อนนะครับ แล้วก็เป็นเกลือป่น ขนมไทยนี้คือพยายามใช้เกลือไทยนะครับเพราะว่าเกลือไทยเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติทำให้ตัวเนื้อแป้งของขนมเนี่ยกลมกล่อมนะครับ ให้เราเอามือนะครับค่อยๆเคล้าเข้ากัน ตามด้วย น้ำเปล่าครับ นวดให้ตัวแป้งกับน้ำนะครับจับตัวกันพอสมควรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บอย่างดีลงไป อันนี้ถ้าเราเลือกอย่างดีขึ้นมาเนี่ยเวลาเราทำตัวเนื้อของขนมมันก็ จะอร่อย สำหรับขนมโพรงแสมตำรับนี้นะครับเป็นของอาจารย์กมลพิพัฒน์ชนะสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นเพื่อนของใหม่เองซึ่งท่านตอนนี้ก็เป็นอาจารย์สอนในสาขาอุตสาหกรรมบริการอาหารอยู่นะครับ หลังจากที่ตัวน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวที่เราเลือกใช้นะครับเริ่มเข้ากับเนื้อแป้งแล้วนะครับ ให้เราใส่ตัวกะทิลงไป ค่อยๆใส่นะครับแล้วก็ นวดจนกะทิแล้วก็แป้งเนี่ยเข้ากันดีแล้วก็จนเป็นเนื้อเนียนนะครับหลังจากที่เป็นเนื้อเนียนเสร็จแล้วเนี่ยครับเราจะแบ่งตัวแป้งเนี่ยนะครับแบ่งเป็น3ก้อนด้วยกันเพื่อให้ง่ายต่อการทำเราจะนำแต่ละก้อนเนี่ยนะครับมาต้มในน้ำเดือดประมาณสัก2นาทีครับเดี๋ยวตอนนี้ใหม่ขอเวลานวดตัวแป้งกับกะทิให้เข้ากันสักครู่ครับ หลังจากที่ใหม่นะครับได้นวดตัวเนื้อแป้งของโพรงแสมเสร็จนะครับมันจะได้ลักษณะประมาณแบบนี้ เราก็แบ่งแป้งก้อนใหญ่เมื่อกี้นะครับให้ลักษณะก้อนประมาณเท่านี้ก็คือประมาณสัก3ก้อนนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราทำให้มันเป็นก้อนกลมๆแล้วก็กดให้มันแบนนิดนึง นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราจะเอาตัวแป้งนี่นะครับลงไปต้มในน้ำที่กำลังจะเดือดจัดเนี่ยนะครับประมาณสัก2นาที นี่นะครับ นี้เราต้มตัวนี้นะครับต้มเพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยมันสุกได้บางส่วนแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำขึ้นมาแล้วก็ใส่ในอ่างผสมและใช้พายไม้นะครับคนอย่างเร็วแล้วก็นวดอีกครั้งหนึ่งบนเขียงพอหลังจากที่เรานวดเสร็จนะครับเราก็จะไปคลึงเป็นแผ่นบางๆแล้วเดี๋ยวก็ไปพบกับขั้นตอนต่อไปของการทำตัวขนมโพรงแสมครับ หลังจากที่เราต้มนะครับจนตัวเนื้อแป้งเนี่ยมันสุกบางส่วนแล้วนะครับเห็นไหมครับใหม่จะแยกเป็น ทีละก้อนทั้งหมดมี3ก้อนเราก็ใส่อ่างผสมเนี่ยนะครับอ่างเดิมแล้วก็ใช้พายไม้นะครับ คนเพื่ออะไรคือคนเพื่อให้ตัวแป้งนี่นะครับเขาคลายความร้อนออกมาและเดี๋ยวเราก็จะนำตัวแป้งนี้นะครับไปนวดพอนวดเสร็จเนี่ยนวดบนเขียงก็ได้นะครับอาจจะมีแป้งนวลนิดนึงหรือเทคนิคนึงก็คือว่ามีน้ำมันพืชนิดหน่อยนะครับ เราจะนวดนะครับจนมันคลายความร้อนเสร็จนี่นะครับแล้วก็จะมาทำให้มันเป็นเนื้อเนียนอีกบนเขียงอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วปุ๊บเราจะแบ่งตัวแป้งนี่นะครับเป็น3ก้อนเหมือนเดิมเพื่อที่อะไรเราจะแบ่งทีละก้อนนะครับใช้ไม้ขึงแป้งเนี่ยนะครับ ทาด้วยแป้งนวลหรือน้ำมันพืชเพื่อป้องกันตัวแป้งเนี่ยติดไม้แล้วก็คลึงบางๆนะครับพอคลึงเสร็จเนี่ยมันจะมีความหนาประมาณสัก 0.3 มิลหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำไอ้ตัวเจ้า แป้งที่เราคลึงเนี่ยนะครับมาตัดเป็นเส้นๆแล้วก็ไปพันรอบไม้ลวกหรือว่าไม้ไผ่ที่เราเตรียมไว้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับใหม่ขอเวลาให้ตัวแป้งเนี่ยเขาคลายความ ร้อนสักครู่หนึ่งเราจะไปพบกับขั้นตอนการนวดแล้วก็การคลึงตัดเป็นแผ่นครับ ครับนี่คือตัวเนื้อแป้งโพรงแสมนะครับซึ่งใหม่เนี่ยได้นวดเอาไว้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะแบ่งตัวแป้งเนี่ยนะครับเป็น3ส่วนเหมือนเดิมคือแบ่งเพื่ออะไรเพื่อให้มันง่ายต่อการที่เราจะมาคลึงนะครับ นี่นะครับ พอเราแบ่งเสร็จเนี่ยนะครับ นวดบนตัวเขียงหรือตรงภาชนะบนโต๊ะที่เรียบก็ได้นะครับโต๊ะที่เรียบเราทำความสะอาด หลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้เราใช้ตัวไม้คลึงแป้งที่เราเตรียมไว้นะครับทาด้วยน้ำมันพืชอันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเพราะว่ามันจะป้องกันตัวแป้งเวลาคลึงเนี่ยนะครับไม่ให้ติดกับไม้มากจนเกินไปนะครับ เราจะคลึงอย่างนี้นะครับ ให้มันมีความหนาสักประมาณ 0.3 มิล พยายามคลึงให้มันเป็น ช่วงยาวๆไว้นะครับนึกถึงประมาณสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นี่นะครับ สมมติว่าใหม่คลึงเสร็จแล้วสักประมาณช่วงเท่านี้นะครับให้เรานะครับตัดตัวแป้งเป็น เหมือนคล้ายๆเขาเรียกครับเป็นทรงยาวๆเป็นสติ๊กเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะเอาตรงนี้นะครับ ไปพัน กับตัวไม้รวกที่เราเตรียมไว้นี้เวลาถ้าสมมุติเราตัดแป้งแล้วมันขาดเนี่ยนะครับเวลาพันเนี่ยพันต่อได้ด้วยอะไรด้วยตัวของไข่แดงเราใช้ไข่แดงหรือว่าน้ำมันพืชหรือน้ำก็ได้ในการเชื่อมเวลาเราพันแป้งนะครับ เดี๋ยวมาตัดให้ดูอันหนึ่งก่อนนะครับ นี่นะครับเราได้แท่งหนึ่งแล้วอย่างนี้นะครับ เราก็จะนำตัว ไม้รวกหรือว่าไม้ไผ่ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาพันอย่างที่บอกคือไม้ตัวนี้นะครับเราหาซื้อได้ประมาณร้านอุปกรณ์ที่เขาทำสวนหรือว่าขายต้นไม้มันก็จะมีไม้ไผ่ยาวๆที่ใครสังเกตเห็นเราก็เลือกท่อนลำเนี่ยนะครับให้มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ไปใช้เลื่อยเนี่ยตัดเป็นท่อนๆนะครับ เราก็เอามือเนี่ยครับจุ่มน้ำมันหรือไข่แดงก็ได้นะครับแล้วเริ่มพัน นี้เวลาพันเนี่ยให้พัน ให้มันเกยกันนะครับ เพื่อเวลาทอดเนี่ยนะครับมันจะได้ไม่เป็นรูโหว่ นี่นะครับพันไปเรื่อยๆหลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงชื่อขนมโพรงแสมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับขนมโพรงแสมเนี่ยเป็นขนมไทยโบราณชนิดหนึ่งซึ่งเขาใช้ในพิธีแต่งงานโบราณนะครับซึ่งเขาจะเปรียบแทนเหมือนกับเสาเรือนเสาบ้านที่คู่บ่าวสาวนั้นอยู่ก็คือว่าให้มีความรักที่มั่นคงยั่งยืนนะครับแล้วก็มี กิจการหรืออะไรเงี้ยมาทำธุรกิจให้มันค้าขายรุ่งเรืองเหมือนคล้ายๆของ ถ้าเป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อนใครคนจะสงสัยถึงต้นพงแสมมันมีชื่อเดียวกันเหมือนกับต้นแสมที่อยู่ เราไปเห็นที่ป่าชายเลนถูกไหมครับแสมเนี่ยมันจะมีรากพิเศษซึ่งตั้งตรงออกมาเพื่อดูดอากาศนะครับแสมเนี่ยเขาจะแบบเหมือนทนน้ำทนลมทนฝนทนแดดต้นเนี่ยจะตั้งตรงตลอดเวลาจะไม่ล้มเหมือนกับรากของต้นพงแสมเนี่ยนะครับเขาถึงมาตั้งชื่อเป็นขนมนี้นะครับด้วยสาเหตุหนึ่ง เห็นไหมครับว่าตอนนี้ตัวแป้งเนี่ย ที่ใหม่พันไว้เนี่ยมันยังไม่ถึงสุด ริมอีกด้านหนึ่งซึ่งเวลาเราการพันเนี่ยนะครับเขาจะเว้นไว้ประมาณสักเซนหนึ่งเราก็จะนำแป้งนะครับที่ใหม่บอกว่าพอมันขาดปุ๊บเราต้องนำมาเชื่อมด้วยตัวของ ไข่แดงนี่นะครับเราทาไข่แดงตรงมุมนิดหนึ่งแล้วก็เอาแป้งนี่นะครับเกยต่อ กดนิดนึงนะครับนี่แล้วก็พันต่อได้เลย นะครับเราจะพันเช่นนี้นะครับเรื่อยๆจนมันหมดและเดี๋ยวเราก็จะไปลงน้ำมันทอดนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้พันตัวแป้งนะครับเข้ากับตัว ไม้ลวกหรือว่าไม้ไผ่นะครับเราก็จะไปทอดในกระทะทองเหลืองนะครับซึ่งเราได้ใส่น้ำมันพืชก็คือน้ำมันปาล์มเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้ไฟกลางนะครับเวลาทอด นี้เวลาทอดนี่นะครับใส่ที่เราไม่ใช้น้ำมันที่เดือดจัดไปเลยเพราะว่าถ้าเรานำตัวแป้งลงทอดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ นี่นะครับ ทอดนะครับให้แป้งเนี่ยมีลักษณะเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลหรือว่าเหลืองอ่อนๆเนี่ยนะครับแล้วเราลองยกไม้ดูถ้าตัวแป้งเนี่ยมันหลุดก็แสดงว่าใช้ได้นะครับและอย่างหนึ่งคือเนี่ยสังเกตได้คือแป้งเนี่ยมันจะมีการลอยขึ้นมานะครับเจ็บพร้อมกับแท่งไม้ให้เราคอยนะครับกลับตลอดเวลา เพื่อไม่ให้มันติดกันแล้วก็ให้มันสีเหลืองสม่ำเสมอ หลังจากที่มัน พอเราเห็นว่ามันพองขึ้นมาเลยนะครับก็คือว่าให้เราลองคีบดูถ้าสมมติว่าเนี่ยตัวแป้งเนี่ยมันหลุดออกจากไม้เลยแสดงว่าเนื้อแป้งเนี่ยมันร่อนแล้วเราก็มาทอดต่อให้มันมีลักษณะเป็นสีเหลืองทองหรือว่าเหลืองอมน้ำตาลแล้วให้มันกรอบสักนิดหนึ่งแล้วเราก็จะนำขึ้นลงบนตะแกรงนะครับเพื่อที่จะให้ มันเย็นสักครู่แล้วก็ทำตัวน้ำตาล เคี่ยวเลยนะครับโรยรอบไอตัวพงสแมเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับใหม่ก็จะทอดให้มันมีลักษณะเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลสักนิดนึงนะครับแล้วเราก็คอยควบคุมไฟหน่อย อาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับตอนแรกถ้าไม่เคยทำเนี่ยนะครับ ตัวน้ำมันเนี่ยนะครับมันจะ ค่อยๆนะครับซึมแทรกเข้าไปตรงตัวแป้งที่เราพันกับไม้นะครับแล้วมันก็จะหลุดได้ง่ายนี้เราลองสังเกตดูว่าเนี่ยลองคอยดูว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะครับ บางทีถ้ามันง่ายก็จะหลุดเลยแต่ถ้า ตัวข้างในเนี่ยมันยังมีความชื้นอยู่เนี่ยมันก็อาจจะยัง ยากนิดหนึ่งต้องคอยช่วยมันดูนะครับ คอยระวังอย่าให้ไหม้นะครับเพราะเดี๋ยวเรามาโรยน้ำตาลเนี่ยมันจะ สีเข้มขึ้นไปอีก นะครับคอยกลับไปเรื่อยๆนะครับ หลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าโพรงแสมทำไมที่ใหม่เลือกใช้เนี่ยถึงใช้ตัวแป้งของแป้งไทยนะครับ เนื่องจากว่าตัวแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวเนี่ยมันมีคุณสมบัติทำให้มันเหนียวนุ่มกรอบโดยธรรมชาติ บางตำรับเนี่ยอาจจะเป็นแป้งสาลีนี่ซึ่งก็ไม่ผิดอะไรนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ มันเริ่มหลุดมาแล้วเนี่ยมันก็จะร่อนออก โดยปกติ เราก็จะทอดอย่างเงี้ยนะครับ จนมันเหลืองเป็นที่เราพอใจแล้วเนี่ยเอาขึ้นบนตะแกรงครับ เดี๋ยวตอนนี้ใหม่ขอทอดสักครู่นะครับ ครับนี่คือหน้าตาของตัวแป้งขนมโพรงแสมนะครับ ซึ่งใหม่ได้ทอดเอาไว้แล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเราจะทำตัวน้ำตาลโรยหน้านะครับ ก็เราตั้งกระทะเสร็จแล้วนะครับ เปิดไฟให้กระทะร้อนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยใส่ตัวน้ำเปล่าลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะครับ อาจจะเห็นว่าน้ำตาลมันเยอะกว่านะครับ ซึ่งเพราะว่าตัวน้ำตาลเนี่ยมันต้องเหนียวมาก ครับ เราจะเคี่ยวนะครับ จนตัวน้ำตาลเนี่ยกับน้ำละลายเข้ากันนะครับ แล้วมันก็จะเหนียวเหมือนกับคาราเมลนะครับ เราก็จะนำตัวน้ำตาลตัวนี้แหละไปโรยบนตัวของขนมโพรงแสม เราก็จะทิ้งไว้ให้เย็น เขาจะรับประทานนะครับ เขาจะทิ้งไว้พอมันเย็นปุ๊บเนี่ยเขาจะเก็บเข้าขวดโหลหรือว่าแนะนำเลยนะครับว่ารับประทานเลยกับน้ำชายามบ่ายเนี่ยจะดีที่สุด เพราะว่ามันเหมือนได้ทานของสดๆใหม่ๆนะครับ เราจะเคี่ยวน้ำตาลนี้นะครับเรื่อยๆจนมันเหนียวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาโรยบนตัวขนมครับ หลังจากที่ตัวน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บนะครับที่เราได้เคี่ยวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะมีความเหนียวแบบนี้นะครับ เราก็จะนำตัวโพรงแสม ซึ่ง เราได้ทอดแล้วก็วางบนตะแกรงเพื่อให้มันเย็นนะครับ มาโรยตัวน้ำตาลนี่เวลาการโรยน้ำตาลเนี่ยให้เราโรยสูง แล้วมันก็จะลงไปตามร่องที่เป็นลักษณะตอนที่เราพันไว้ตอนแรกนั่นเองนะครับ เราจะโรยแบบนี้นะครับ จนมันหมดแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้มันเย็นตัวน้ำตาลเนี่ยมันก็จะจับกับตัวแป้ง หลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเคยเห็นพวงแสมมามันมีสีอื่นนั้นคือมันเป็นวิธีสมัยใหม่เขาจะผสมสีเนี่ยลงไปในสีน้ำตาล ในสีของน้ำตาลด้วยเช่นสีชมพูสีเขียวสีฟ้าแต่วิธีโบราณของเราในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวอย่างนี้นะครับทางธรรมชาติ โรยลงไปนี้ใหม่เลือกที่จะทำแบบดั้งเดิมมากกว่าแบบสมัยใหม่นะครับ นี่นะครับเราก็ทำเช่นนี้นะครับจนมันหมดก็คืออีกด้านหนึ่งเดี๋ยวพอน้ำตาลเริ่มแข็งเนี่ยเราก็จะเริ่มพลิกกลับมาแล้วก็โรยน้ำตาลนะครับจนหมดแล้วเดี๋ยวทิ้งไว้ให้เย็นเดี๋ยวเราไปพบกับขั้นตอนการจัดเสิร์ฟของขนมโพรงแสมของใหม่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขนมโพรงแสมที่ใหม่ได้ทำขึ้นมายังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับไปลองทำดูซึ่งมันอาจจะไม่ได้ง่ายและก็ไม่ได้ยากจนเกินไปเพราะว่าต้องอาศัยเทคนิคบางอย่างในการทำนะครับ สำหรับตามส่วนผสมสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel TV วันนี้ใหม่ลาไปก่อนสวัสดีครับ